สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอแล้ว FC
ได้ เขา
แม่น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 
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะเดี๋ยวเฮาสิมาสัมภาษณ์ตา
FC น้องอุ๋งอิ๋ง
ผมเบิ่งเนี่ยแต่เดือนเมษามา
กับยายเด้อค่ะ
นี่
แต่ก่อนผมบ่เบิ่งหมอลำเด้ ผมบ่มีโอกาสไปเบิ่งหมอลำเลย ผมบ่เบิ่งหมอลำมา50 ปี ไปเป็นครูกับไปสอนแต่เด็กๆน้อยๆเนาะ เกษียณมาแล้วก็อยู่บ้านอยู่ซองเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนต้นน้ำต้นไม้ต้นไหล มีมื้อหนึ่ง ผมไปวัดพุ่น อยู่สารคาม วัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน ผมไปไหว้พระ แล้วก็มี เขาเอิ่นว่าพระวิษณุกรรมหรือพระหยังนี่หรอกไม่หลายรูปผมก็ไปอธิษฐาน โอ้ย ลูกเต้ากับทุกข์ยากลำบาก ให้มีโชคมีชัยนำคนนี้เด้อสนอกอย่างน้อยก็ถือลอตเตอรี่อย่างน้อยก็ยังดีสนอก กลับมาจากไหว้พระเนาะ คลิปอุ๋งอิ๋งเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์ แต่ก่อนผมบ่เคยรู้จักอุ๋งอิ๋งเลยเด้ มื้อนั้นเป็นคลิปที่บอสโจไปถ่ายคลิปอยู่บ้านอุ๋งอิ๋งที่บ้านคอกงัวใส่เสื้อแดงๆผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาผูกแขนน่ะ
เห็นอยู่เห็น
คลิปนั้นละ
เห็นอยู่จ้า
ผมเบิ่งเออผมเบิ่งผมก็ยังบ่ทันนั่นเท่าใดเด้ จากนั้นผมก็ไปเบิ่งคลิปต่อมาก็ไปคลิปช่วงออดิชั่น ผมไปติดใจอยู่คลิปออดิชั่น เห็นนุ่งเสื้อขาวๆกางเกงสีดำขึ้นไปร้องเพลงแสงตะเวนจ้าเนี่ย
เออขึ้นไปร้องเพลงค่ะเบิ่งอยู่คือกันค่ะ
จากนั้นมาผมค้นหาคลิปผมเบิ่งไป
เออเบิ่ง
จนมาฮอดทุกมื้อเนี่ย
แม่น
โดยที่ออกบ่ได้เลย บ่รู้เป็นหยัง
เป็นฮักเป็นจั่งใดล่ะอยากเบิ่งเนาะ
เออ มันเป็นอุ้ย
อันจากแต่กี้ยายก็บ่ค่อยเบิ่งอุ๋งอิ๋ง
ยายนี่
บัดนี้ยายสิไปเบิ่งนักร้องแต่ว่าเรื่องหมอลำนี่มักมาแต่ใดคุณตา
ผมจะว่ายายนี่เจ้าคือ มันคือเจ็ดคักแท้
เออ
มักแต่ใด
เออ
แต่กี้เพิ่นตีแต่เด็กน้อยดีแต่หลานเด้
เออ
บาดนี้สองยายอยู่เฮียนนี่ผู้หนึ่งจักว่า
โอ้ยว่าแต่มีหมอลำมาเลย
ตีได้เพิ่นอยู่เบิ่งอยู่คลิป
แม่น เว้าเรื่องหมอลำนี่มักมาแต่ใดมักมาแต่ใดแต่ไรจากแต่สมัยแต่กี้เคยไปอยู่กรุงเทพ
ตื่นขึ้นมาจังไดนี่โทรศัพท์เหลี่ยมม่องม่องอยู่
เออ
แล้วหมอลำขอนแก่นเฮาสิไปล้อมผ้าทุกคณะเลยล่ะ
เออ
ต้องไปอยู่หน้าฮ้านเพราะว่าไปเฮ็ดงาน
อืม
บริษัท
อืม
บริษัทจัดสวน
อืม
บัดนี้พอดีเขาสิมีพวกโลตัสพวกหยังแม่นบ่เขาสิลงเป็นหมองเป็นหมองพวกวัสดุไทย
เออ อืม
ทุกคณะฉันสิไปเบิ่งแต่ว่าตาเราบ่ไปนำ
เอาท่าน กำนันสมบัติได้
เออ
มีหมู่สองคนไปนำกัน
ประชาสัมพันธ์บุญ
อืม
นะครับชี้แนะ
คนผู้เวียงคือกัน
เวลาศรัทธาพี่น้องเข้ามาภายในวัด เรา ต้องเฮ็ดหยังแน่ นะครับแต่ประชาสัมพันธ์ถึง ศรัทธา
ใช่เด้อ
พี่น้อง ผู้เพิ่งมาใหม่
มีแล้ว
นี่แล้วเช้านี้มาแล้วเอาแก้เสียไว้บ่ได้ท่านออกมานี่
นะครับ สำหรับ ในช่วง
มาติด
คือกันแล้วนี่
ภาคกลางคืนของมื้อนี้
มัก
ใส่ละ
ก็
หมอลำ
มีเงิน 20
สิมี
ทุก
บาท
มหรสพสมโภช
คณะเด้คุณพ่อเพราะว่าสิมักม่วนมักฟังหมอลำ
นะครับในเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ตะกี้ร่างกายเฮาก็บ่เป็นแบบนี้เนาะ
จ้าเดี๋ยวเด้อ
สุขภาพเฮาก็ดี
แต่ว่าช่วงนี้นะครับก่อนจะฮอดเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
บ่ปวดหลังปวดเอวคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปวดเอว
อืม
พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ศรัทธา
เคยไปเบิ่งหมอลำอยู่กรุงเทพนี่
ผู้ได้มีโอกาสมา
หมอลำเรื่องใดก็ตามสิมี
ค่ะ
ร่วมงานปิดทองลูกนิมิต
เพิ่นมาติดดอกไม้ให้ เพิ่นมาติดดอกไม้ให้
นะครับ วัดสว่างเรื่องแสง
บัดนี้ไปแล้วนี่พ่อ
วัดเรื่องแสง
ไปซื้อเก้าอี้ซื้อๆบ่นั่ง
ของพวกเรา ขอเชิญชวน
เพิ่นว่าหมอลำเขาออกมาเตย
นะครับพี่น้องได้เข้ามา
ฟ้อนกันว่าเขาเลิก
ร่วมบุญ
กับหมู่สองคนคนผู้เวียงคนไทยผู้
นะครับบูชา ดอกไม้
ไปนำกันเหมาแท็กซี่ไป
บูชาผ้าไตร
บัดยามมาก็เหมาแท็กซี่ขึ้น
นะครับ
เอาถือค่ะ
มาแคบ
ตักบาตร
สัมภาษณ์ยาย
อืม
108ตักบาตรประจำวันเกิด
บัดพ่อมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะบัดนี้โอ้ยเป็นตาฮักแต่เป็นจิตใจแหมคุณพ่อ
บูชา วัตถุมงคล ของหลวงปู่พระมหาตุล
ตะกี้สิมักเบิ่งเขาบักเบียซุมื้อนั้นน่ะ
นะครับร่วมไปถึง
ก็สะอ่อนว่าโอ้ยเขาคือดังแท้บักเบียคือดังเขาคือได้เงินดีแท้
พระปาลอยฟ้า
บัดพ่อมาเบิ่งเฟซของอุ๋งอิ๋งหรอก
นะครับพระปาลอยฟ้าว่าเราลงมา
สิหาแต่อุ๋งอิ๋งกับอันพ่อโจได้บัดนี้
ลอยอยู่บนฟ้าตั้งแต่เช้านี่
อ่า
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็เบิ่งคลิปนั้น
เอาจากนั้นผู้ใดสิไป
อันยามมื้อเว้นนี่หลานสิเบิ่งคันหลานบ่ไปโรงเรียนหลานสิเบิ่งบัดเลิกมานี่ยายนอนหลานนอนหลับยายสิเบิ่งไป
เสียบพระปาลอยฟ้านะครับ เพิ่นลงมาใหม่ๆเชิญชวนได้นะครับ
อืม
สำหรับการบูชาพระไตรก็ดีบูชาดอกไม้ก็ดี
สะอ่อน เป็นสะอ่อนเป็นศรัทธาเป็นฮักแหม
นะครับอันนี้ตามกำลังศรัทธา
อ่า มันหักโดยที่บ่รู้ตัว
จ้ามันมักแบบบ่รู้โตแหม
นะครับหน่อยหลายบริวา
อืม
อุ้ยเบิ่งอะไรก็มีแต่เบิ่งอุ๋งอิ๋งเอ้า
นะครับมี5 บาท 10 บาท 20 บาท
เบิ่งหม้องใดก็มีแต่หม้องเป็นตาฮักว่าดอกโอ้ยก็
10 บาท100 บาทก็สามารถบูชาได้
เคยน้ำตาไหล
ย้อนคน
เมื่อท่านบูชาแล้ว
นำบ่
ไหล
นะครับ
อืม
ให้นำผ้าไตรกับดอกไม้
ไหลอยู่คุณพ่อไหล
เดินเวียนเทียน
อันไป บวงสรวงอัน
เดินเวียน
แม่ฮันนี่
ศาลแม่ฮันนี่น่ะก็เบิ่ง
รอบอุโบสถหรือโบสถ์นะครับ 3รอบซะก่อน
ก็ว่าสิเบิ่งตลอดว่าซั่นเถาะ บางบ่ายนี่
พอครบ3 รอบแล้วจะขึ้นไป
มาพาหลานมาลงทานกลับไปยังไปเบิ่งอีกอยู่เด้
กล่าวคำอธิษฐานกล่าวคำ
อืม
ไปเบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้เพิ่นโอ้
บูชา อยู่ภายในอุโบสถ
อันอยู่ใกล้ปานนี้
นะครับก่อนเข้าสิได้
สิไปเบิ่งอยู่ดอกว่าซั่นดอก
ย้อนผ้าไตรย้อนดอกไม้
ตั้งแต่กี้เคยไปเบิ่งอยู่ตลาดดอนม่วง
ลงใน
อืม
แต่ว่าก็เป็นว่าแบบผ่านๆไปบ่ทันติดใจนะ
สะดืออุโบสถพระพานอก สะดืออุโบสถ
บัดพอมาเบิ่งเฟซได้เฟซแล้วโอ้
ซึ่ง
ก็ย้อนคนฮักก็เลยว่าจะแม่นเป็นคนมีบุญวาสนา
เป็นจุดสำคัญ จุดหนึ่ง นะครับ
โอ้ยจะแม่นบารมีหลาย
เป็นจุดที่สิฝังลูกนิมิตเอกก็คือสะดืออุโบสถ
ก็เลยเป็นฮักเป็นอยากเบิ่งแหมพอดีบัดนี้มานี่ก็เลยว่า
นะครับ ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่
อันเว้ากับหลาน
มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก
ผู้ที่ได้บูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้
จ้า บัดนี้เลยเว้ากับหลาน
เข้าไปอธิษฐานจิต
ยายสิไปสอนมื้อเช้าเด้อล่ะอัน
นะครับ แล้วก็ว่าง
คันบักหลาบ่อยู่นำยายมากับแม่เด้อ
ผ้าไตรว่าง
อืม
แม่เขาก็เป็นครูเขาสอนอยู่อำเภอสีชมพูเขา
ดอกไม้ ลงใน สะดืออุโบสถ
กำลังมาเดี๋ยวนี้
ถือว่าเป็นสิ่งที่
อืม
กันเขาก็สิเอาเมียนำมาล่ะยายกันหายายอยู่สอดแก้บักหลาเมีย
หาได้ยากได้ครับ พี่น้องมีโอกาสก็อยากให้พลาด
ก็อีหลา
อยากให้ได้มีโอกาสเทศมีโอกาส
เมียนำแม่เด้อก็เลยว่า
อืม
ทับ
อันนี้เอา
กัน
ผ้าห่มมาไว้แล้วน่ะ
ทุกท่านนะครับ
นั่นถุงสีชมพูน่ะได้อยู่เสาไฟน่ะ
คนละ 5บาท 10 บาท 20 บาทตามกำลังศรัทธา
<laughs> เตรียมพร้อมเลย
จ้าเตรียมพร้อมแล้ว
นอน
สำหรับมหรสพก็เป็น
มีหมอนนำบ่เลยเนี่ย
ฮะ
เอาหมอนมานำบ่
บ่หมอนบ่ได้เอามา
วัดจัดให้ชมฟรีนะครับ
บัดมาอาจสิอุ้มมานำอยู่
วัดจัดให้ชมฟรีบ่มีการขาย
เอาหมอนมาพร้อม
อย่าว่าหมู่เพิ่นว่าอันหนาวกระดอกมาสิไปเบิ่งหนาวก็สร้างข่อยมักหมอ้ลำ
บัตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามีผู แอบอ้างขาย
อืม
อันอยู่บ้านใดก็ตามคันอยู่เขตอ้อมแอ้มนี่ข่อยไปโลดข่อยมักหมอลำบัดนี้
บัตร ให้รีบมาแจ้งทางฝ่ายคณะกรรมการ หรือแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ว่าเพชรบ้านแพงเคยไปเบิ่งอยู่ตลาดดอนม่วงเที่ยนึง
ที่เพิ่นมารักษา
อืม
แต่ว่าเอาเบิ่งแต่ว่าตี
งานได้ตลอดเวลานะครับ
1 ตี 2พุ่นล่ะค่อยมา
งานนี้ชมฟรี
อืม
ไปเห็นอยู่องค์อิงก็ได้ก็ไปเบิ่งอยู่
ตลอด 3 มื้อนะครับ
อืม
บ่มีขายบัตร
บัดพอมาเบิ่งในเฟซแล้วบัดโอ้ยเป็นตาฮักเป็นตา
บ่มี เก็บเงิน
พ่อคนฮักเนาะว่าซั่นดอก
จากคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง ผู้มาชมมหรสพ
ดีใจนำอยู่เนาะ
ตลอดทั้ง3 คืน
เพิ่นบ่ดังตั้งแต่อยู่ภาคอีสานเนาะ
เริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับ
ตอนนั้นเพิ่นไปภาคกลางคือสุพรรณ
โดยคืนนี้
แม่น
เบรกแตก
ก็สิเป็น
เบรกสังกะสีแตก
วงคณะ
กระดาษ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไอ้ตัวเป็นลูกทุ่งจ๋าเนาะ
นะครับมาประเดิมมือ
เอาอันเบิ่งอยู่อัน
อีสานตีแตกมันจะบ่
แรก
เบิ่งอยู่
แม่น
แม่น
จังหวัดสุพรรณมื้อนั้นเขาว่า
ในงานฉลองอุโบส วัดสว่างเลิศแสง
ตะพัดเป็นจังหวัดสุพรรณมาบ่เคยมีหมอลำคณะใดมาลำเขาว่า
อืม
บัดนี้มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปร้องผ่าวิกละ
นอกจากเข้าสิได้บูชา ผ้าไตรบูชาดอกไม้แล้ว
200 บาทละ 200
การตักบาตร
โอ้ยไทย
108 นะครับเป็นการต่ออายุพนวา
สุพรรณนี่ให้ว่า หลงไหลเลยว่าซั่นว่า
แล้วก็
อืม
เบิ่งตลอดเด้คุณพ่อคลิปใดคลิปใดเล่นอยู่ไสก็เบิ่งตลอด
ตักบาตรประจำวันเกิด นะครับ ซึ่งก็สิมีวัน
โอ้ยนี่ตัวเขาว่าติดหมอลำว่าซั่นดอกว่า
เกิดประจำของแต่ละท่านนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่วัน
ติดอีหลีแหม
เขา
อาทิตย์
โอ้ย
เพิ่นเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นยาอายุวัฒนะอย่าง
วันจันทร์ วันอังคาร
จ้า
หนึ่งเด้
วันพุธ
จ้า
มีส่วนอยู่ครับ
วันพฤหัส
อืม
เป็นได้อยู่
เพราะ
แต่ว่ามีพิเศษอยู่อย่าง
ว่ายายนี่สิเป็นคนมักม่วนเด้
จังผมเนี่ย
หนึ่งก็คือวันพฤหัสนี่
ว่าแต่มาผมไปเบิ่งอยู่นี่บ้านแค่เนี่ย
สิ่งที่อยู่สองบาทนะครับก็
อืม
ผมก็ไป
คือ
สมัยก่อนเฮาเที่ยวไปเบิ่งเสียง
มีพระอยู่สอง
ตั้งแต่
อีสาน
บาทก็คือ
กี้นั่น
อืม
บาทกลางวันกับบาทกลางคืนนะครับสำหรับวัน
เสียงอีสานผมก็บ่พลาดเด้
อา
พฤหัส
ภาคหลังมาเนี่ย
ผู้ใดเกิดวันพฤหัส
มันสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัดเนี่ย
เออ
เวลากลางคืน
มาใกล้นี่
ก็ให้ตัดผ้ากลางคืนตัดบาทกลางคืน
ฝากทางดอนม่วงพุ่นล่ะ
อืม
ก็
ผู้ใด
ได้ติดใจมาแต่พุ่นล่ะก็เลยได้ติดตามมาตลอด
เกิดวันพฤหัส ยามกลางเว้น
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเบิ่งแต่เขตเนาะ
ไปตัดบาทกลางเว้นนะ
เออ
นี่ครั้งที่สองได้เบิ่งนี่
ครับ หรือสิตัดทั้ง
เออมาเบิ่งหน้าเวทีนี่มันสิ
8 บาทเลยก็ได้นะครับ
ความรู้สึกต่างกันเลยทันที
เกิดเย็นมือแต่ว่ามี8
อืม
บาทนะครับก็คือวันพฤหัสสิมีอยู่ 2 บาท 2บาทนะครับ
มื้อนั้นประชุมผู้ใหญ่บ้านบ้านพวกสันเดี๋ยวนี้พวกสันกำลังสร้างพระธาตุ
อันนี้ก็ทำความ
อืม
พระธาตุของหลวงปู่พระครู่กันหาอยู่บ้านขอนแก่น
เข้าใจครับ พี่น้องสาธุชน ผู้มาห่วมใน
เป็นเจ้าคณะอำเภอเพียง
งาน
มาก่อน
ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่
วันนี้เรามาเสียชีวิตตะโดนแล้วล่ะ วันนี้ไทบ้านเนี่ยได้ศรัทธาเล่า
นะครับ
แต่ว่าบารมีของเราก็ดีอีหลีเด้
จัด
อืม
ลูกหลานผู้ใดสิไปทำการทำงาน
เริ่มมา หลายมือแล้วนะครับมื้อนี้เป็นมือเปิดงาน
ผู้เขาไปรับเหมารับหยัง
แต่มีพิธีทางสงฆ์
เขามาบามาบนนี่
เริ่มตั้งแต่ภาคเช้าเป็นต้นมา
สมหวังทุกคนเด้พ่อ
นะครับภาค
อืม
ถือว่าเราดีอีหลีหลวงปู่พระครู่กันหาคีรีเขตนี่
ช่วง 10 โมงก็มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์
อืม
บัดนี้
ถวายพระทหารเพล
ธาตุเพิ่นมันพังลง
แก่พระคุณเจ้าโดยมีท่านนายอำเภอภูเวียง
บัดนี้ก็เลยพากันมาตกลงกันใหม่ว่าสร้างได้2 ปีแล้ว
นะครับมาเป็นประธานฝ่าย
อืม
บัดนี้มื้อนั้นประชุมผู้ใหญ่บ้านประชุมก็เลยเว้ากัน 3 หมู่บ้านเนาะ
ฆราวาส แล้วก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอภูเวียง
4 หมู่บ้าน
เป็นประธานฝ่าย
อา
หมู่ 6หมู่2หมู่13หมู่ 11 4 หมู่บ้าน
สงฆ์ แล้วก็ช่วงบ่ายมานะครับแต่มีพิธีพุทธาภิเษก
มาประชุมกันนี่พระป้าสิพระป้าสงกรานต์วันที่
โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมหาตุล
15นี่ เฮ็ดทุกปีมา3 ปีแล้ว
นะครับ
อืม
ได้ปีละล้านกว่าสร้างอยู่เดี๋ยวนี้
เป็นประธาน นำปก
เพิ่นเลยบอกว่าผู้ช่วยมีได้ว่า
ในการพุทธาภิเษก
เป็นจังไดใจเฮาว่าซั่น
แต่เสร็จสิ้นไปเมื่อเวลาประมาณ
เฮาสิไปทำสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มือมาบ้านเรื่องแสงว่าซั่น
4 โมง กว่าๆนะครับ
โอ้ยอย่าเฝ้าทำให้หลวงปู่เฮาแล้วก่อนจังเฮ็ด
ตอนนี้ ทางพระนาคเพิ่นกำลังเคลียร์
เออ
หลวงปู่เฮาก็คิดคาดว่าบ่เกิน2
พื้นที่บนอุโบสถอยู่
ปี
เพื่อที่เปิด
อืม
ได้ปีละล้านกว่า
พื้นที่ให้กว้างขึ้น
4 ล้านกว่า
สำหรับพี่น้อง
อืม
ผู้ที่ขึ้นไปอธิษฐานผ่าไตรอธิษฐาน
เฮ็ดมาแล้ว2 ปีนี่ปี 3 นี่
อืม
ดอกไม้
ป้าก็ได้ปีละล้านกว่าอยู่ดอก
ก็จะได้สะดวก
อืม
นะครับในการขึ้นไปอธิษฐานจิต
ก็เลยว่าบ่ยากจักเม็ดขอให้เฮาเฮ็ดแล้วก่อน
นะครับ
อืม
เลี้ยงหมอลำนี่เฮาหาคณะก็ได้บ้านเฮานี่บ้านใหญ่ว่าซั่นดอก
ท่านปรารถนาสิ่งใด ก็ให้อธิษฐาน
แม่น
เว้ากัน
สิ่งนั้น นะครับ
บัดนี้ก็เว้าไว้แล้วผู้นึงก็ว่าสิเอา
อธิษฐานเสร็จแล้วก็จะคอยย้อนผ้าไตรย้อนดอกไม้
มักไว้ว่าระเบียบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ
ลงในสดิ่งอุโบสถ
อืม
อันดับแรกวันเถาะ
นะครับ แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่ดูแล
บ้านเฮาเอาได้ฮอดหาคณะ
โยหันให้คำแนะนำถ้าว่าเข้าใจหรือฟังคำประชาสัมพันธ์
บ้านกูขอนแก่นมันบ้านใหญ่ บัดนี้ออกครัวเรือนละ 1,000 สงกรานต์นี่
อืม
ถ้าบ่ชัด
อืม
สร้างพระธาตุนี่ทุกปี
ก็ให้สอบถาม
อืม
เจ้าหน้าที่ผู้อยู่ภายในอุโบสถนะครับว่า
ครัวเรือนละ 1,000 1,000 บัดนี้แต่ว่าส่วนนั้นส่วนเฮาสิไปบริจาคเพิ่มเติมอีกคนละ 100 200 นี่บ่เกี่ยวแต่ว่าเป็นหลักกับครัวละพัน
เฮ็ดจังใดแน่ทำจังใดแน่เพิ่นก็จะให้คำแนะนำ แก่เฮา นะครับ
แม่น
สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกแผนก
หมู่บ้านเฮาก็เท่าใดล่ะมันสิน้อยหรือบัดนี้มันเข้า500-600 หรือหมู่บ้านเฮา
อาจจะ ถือว่า มีการ
เป็นบ้านใหญ่เนาะ
เออบ้านใหญ่สามหมู่บ้านเนาะสามผู้ใหญ่บ้าน
เทศกันมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ
สามผู้ใหญ่
สามารถถามได้ทุกแผนกนะครับ
อันนี้เรียกว่าผู้ช่วยมีเลยว่า
เพราะว่าจะเป็นแผนกให้บูชาผ้าไตรบูชาดอกไม้
เขาสิไปทำสัญญาไว้บ่ว่าซั่นโอ้ยอย่าเฝ้าไปทำว่าซั่นหมู่ว่า
แผนกดูแลตักบาตร
เดี๋ยวนี้
108ตักบาตรประจำวันเกิด
เขาต้องหาเงินไว้ซะก่อนว่าซั่น
จองข้ามปีเป็นปี2
นะครับ
ปีพุ่นเด้
แม่นก็ต้องเฮ็ดจั่ง
ครับ
แผนกให้บูชาวัตถุมงคล
ซั่นล่ะ เพราะว่าคันเฮ็ดสะพระ
เพราะมันบ่ว่าง
รวมไปถึง
ธาตุแล้วนี่เขาจัง
บ่ว่านะ
กองอำนวยการกองการ
จองว่าซั่นเว้ากัน
แต่ว่า
ผู้ดูแลด้านบัญชี
คันเพิ่นมาจ้างคันเพิ่นมาติดต่อพี่นี่จักสิได้บ่ได้ครับพี่น่ะ
หรือท่านอยากต้องการอยากได้เสื้อ
เมื่อบ่ได้
แต่ว่าเหลือระยะ
เดี๋ยวนี้ฮอดปี 70
นะครับทางวัดได้จัด
ตามพระที่ 2 ปี
เออเออ
เสื้อ
แต่ว่าเฮ
อย่างต่ำนี่2ปี
พิเศษขึ้นมา
ามันบ่แม่นอันเฮ็ดแบบนี้เฮาเป็นพระธาตุเฮาซื่อๆบ่
นะครับ ในงานนี้ล่ะ ถ้าเขาอยากได้เสื้อไปใส่
อืม
ได้ฝังลูกนิมิต
นะครับเป็นเสื้อขาว
เพราะว่าก็เลยว่า
นะครับใส่ในพิธีบุญต่างๆก็สามารถไปติดต่อบูชาได้นะครับ
คันเฮาแล้วสร้างเฮาแล้วมื้อใดนี่ ปีรุ่นเฮามาเฮาต้องเก็บเงิน โสขี้ไร่เฮาต้องได้ล้านห้า
ส่วนค่าบูชาตัวละเท่า
อืม
พากันเว้ากันนั่น
ไหร่ให้สอบถามท่านเจ้าหน้าที่
เอาออกเท่าใดก็ออกพากันเว้ากันอยู่ประชุมกันมื้อนั้นผู้ช่วยว่าเฮาก็ไปจองไว้แต่เดี๋ยวนี้เปียงนี่สิมาบ้านเรื่องเสียงอย่าฟ้าวจองให้เงินเฮา
ที่เพิ่นดูแลอยู่ นะครับ เสื้อนี่จะเป็นฟรีใส่นะครับ สีพวกนี้ใส่ อย่างครับเฉพาะเป็นฟรี
มาอยู่ในมือในบัญชีแล้วก่อน
งาน
ใส่
เฮาพร้อมที่สิเอาว่าซั่นเถาะ
แบบว่าใส่เลยทุกคน
ว่าจะมาถ่ายแต่มันมาโดนหรอ
นะครับ
เออ
เชิญชวน
ฮะ
บ่ว่าซั่น
ช่วงค่ำๆยังสี่ครับ
อันนี้แม่ก็
ขอบคุณ
แดดร่มร่มตก
พอแล้วจ้า
เฒ่าแม่
หลังจากที่เข้า
จ้า
ครับเฒ่าพ่อเนาะ
ได้ไปอาบ
จ้าจ้า
ที่มา
น้ำ
ขอบคุณจ้า
ให้ข้อมูลโอ
สาสา
โอ้ยมาก
้ย
ทำความสะอาดร่างกาย
แหมคุณพ่อมากอุ๋งอิงแหมจะว่าไปปู
ครับ
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้ามาแล้ว
สาดก็อยู่ใกล้ๆเพิ่นย่านบ่เห็นแหม
ละผมก็อยู่หนา
นะครับเตรียมตัวที่จะมา
พุ่นละ
จ้า
เบิ่งหมอลำก่อนที่เบิ่ง
โอเคคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ
จ้า
หมอลำ
ขอบคุณครับ
จ้าจ้า